คืนครึ่งเรารับเงินอีก 1,000 บาท เฮ้ยตื่นขึ้นมามีเงินเข้า 1,000 บาทดีไม่ดี
ดี
มีค่ากับข้าวค่าขนมค่านมให้ลูกให้เมียแล้ว เห็นไหม2 คน นี่คือโบนัสข้อที่2นะฮะผมให้ดูครับแค่2คนเนี้ยอ่ะเมื่อกี้คำนวณเงินเสร็จแล้วคะแนนฝั่งน้อย จะเหลือ0ส่วนคะแนนฝั่งเยอะครับเอาลบคะแนนฝั่งน้อยที่คำนวณ เหลือเท่าไหร่ เก็บไว้ ล้างทิ้งไหม
ไม่
ไม่ครับเก็บไว้คำนวณในวันต่อไปโอ้โหนี่โคตรชอบเลยที่ผ่านมาโดนล้างรอบโอ้โหเหนื่อยทำไมอีกแต่ที่นี่มีเท่าไหร่เก็บสะสมไว้ไม่หมดเลยนะฮะ เราแนะนำกี่คน
สองคน
2 คน คุณว่ามีไหมในโลกวันนี้2 คนที่เขาอยากเป็นเจ้าของระบบเหมือนกันกับเรา
มี
เพียบ ชีวิตบนโลกนี้คน 8,000 ล้านคนเป็นแค่ผู้ใช้ทั้งชีวิตครับ แต่วันนี้เรากำลังส่งต่อโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ให้กับเขา แค่2คนนี้คุณดูนะฮะ7กระเป๋ากับ15กระเป๋าค่าแนะนำคุณก็ได้ 4,400 แล้วนะโบนัสบริหารทีมอีก 1,000 รวมแล้วเป็น 5,400 แล้วอะ
ว้าว
บอกกี่คนเนี่ย
สองคน
2คน แล้ว2คนนี้เขาเข้ามาเป็นลูกค้าหรือมาเป็นเจ้าของ
มาเป็นเจ้าของ
มาเป็นเจ้าของเหมือนกันกับเรา มันไม่ใช่ลูกค้าที่มาซื้อกาแฟคุณแล้วก็ปัดตูดหนีไม่ใช่ แต่เขาเข้ามาเพราะเขาเข้าใจว่านี่คือการเป็นเจ้าของระบบเจ้าของลิขสิทธิ์2คนนี้เขามีคนที่เขารักไหม มีเขาก็อยากให้โอกาสคนที่เขารักเหมือนกัน จากเรา1คนบอก2 2คนบอกอีก2มันกลายเป็น
สี่
4ครับ4คนไปบอกอีก2มันกลายเป็น8 8บอกอีก2กลายเป็น
16
แล้วมันจะหยุดบอกไหมเนี่ย
ไม่หยุด
ไม่ ตราบใดที่คนเห็นโอกาสแล้วส่งต่อโอกาสออกไปสาขาขยายออกไปทุกการขยายออกไปคะแนนที่เกิดขึ้นวิ่งขึ้นหาเราไหม
วิ่ง
วิ่งขึ้นหาเราด้วย แต่คนข้างล่างนี้เราไม่ได้บอกแล้วใช่หรือไม่
ใช่
เห็นไหม แต่คุณได้คะแนนด้วยเพราะคุณคือเจ้าของลิขสิทธิ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์กี่กระเป๋าก็ตามแต่ทั้งซ้ายและขวาจะวิ่งขึ้นหาเราด้วย ระบบบอกว่ากระเป๋าหนึ่งเนี่ย มันมีรายได้อยู่ที่วันละ 5,000 คำนวณจากการที่มีคะแนนวิ่งขึ้นไปซ้าย 25,000 ขวา 25,000 ครับ คุณว่า 1 กระเป๋าที่คนลงทุนเนี่ย 1,499 เนี่ยแล้วองค์กรที่ขยายออกไปทำให้คุณมีได้วันละ 5,000 5,000 เดือนหนึ่งเท่าไหร่นะ
150,000
150,000 คุณลงทุนเท่าไหร่
1,499
1,400 แต่คุณไม่ได้วันละ 5,000 เดือนละ 150,000 ตลอดชีวิตคุณว่าคุ้มไหมฮะ
คุ้ม
โคตรคุ้มเลย คุณทำธุรกิจอะไรเนี่ย มีได้เดือนละแสน ลงทุนแค่ 1,400 เห็นไหมฮะ และทุกคนที่เขาซื้อลิขสิทธิ์มาเขาขยายออกไปเขาจะหยุดขยายไหมฮะ
ไม่หยุด
เขาไม่หยุด แต่ถ้าคุณมีหนึ่งกระเป๋านั่นหมายความว่าคุณจะได้วันละ 5,000 เดือนละ 150,000 แน่นอนใช่หรือไม่
ใช่
เพราะคุณเลือกหนึ่งลิขสิทธิ์ให้ตัวเองแล้วนะ แต่คุณจะมีรายได้มากขึ้นครับถ้าคุณไม่ใช่แค่กระเป๋าเดียว ถ้าคุณมี3ลิขสิทธิ์คุณจะได้รายได้อยู่ที่วันละ เท่าไหร่ วันละ 15,000 เดือนละ
45,000
450,000 ครับแต่ถ้าคุณ7กระเป๋าคุณจะได้วันละ 35,000 เดือนละ 1,050,000 บาทและถ้าคุณเป็นไซส์ VIP 15 กระเป๋าคุณจะได้วันละ
75,000
75,000 เดือนละ 2,250,000 บาท สังเกตไหมฮะ รายได้ข้อนี้ไม่ว่าเราจะเป็น1กระเป๋าหรือ15กระเป๋าทำเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
ทำเหมือนกันคือการไปขยายลิขสิทธิ์ส่งต่อโอกาสให้กับผู้คนเหมือนกันเลย ทำเหมือนกันลงทุนครั้งเดียวเหมือนกันแต่รายได้เหมือนไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน อยู่ที่ว่าใครมีกระเป๋ารองรับรายได้มากกว่ากัน คุณมี1กระเป๋าก็วันละ 5,000 คุณมี15กระเป๋าก็วันละ 75,000 นั่นแหละครับ นี่คือรายได้ข้อที่2รายได้ข้อที่2นี้ รายได้ออกตอนกี่โมงนะ
เที่ยงคืนครึ่ง
เที่ยงคืนครึ่งนะเที่ยงคืนครึ่ง เนาะโอเคและที่สำคัญครับ